เริ่มเลยค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
Seven
Seven eight nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
อ่ะ BUS วันนี้นะคะ BUS เซเว่นออกงานเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับ Qfresh วันนี้
พี่รันครับเป็นไง
ไปครับเป็นเป็นไงฮะรัน
ครับผมว่าเป็นการออกงานที่สนุกมากๆ เพราะเรามีเกมให้เล่นแล้วก็ปกติเราไม่ได้เอ่อทำทำอาหาร
คือทำอาหารให้คนดูดูอ่ะ
ใช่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 
วันนี้มีแบบอีเวนต์มีหมายถึงว่ามีกิจกรรมให้เราทำ
ใช่
สนุกสนุก
เยอะมาก
ครับสนุกมากครับสนุกมาก
แต่ละคนมีใครทำอาหารอยู่แล้วบ้าง
เอ่อ
ใคร
นะครับปกติผมทำอยู่แล้วแต่ว่าทำได้แต่กินได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าวันนี้ได้มาลองทำแบบว่าทำเพื่อกินอ่า
คอปเปอร์น่าจะทำอาหารได้นะ
ครับผมผมชอบทำอาหารนะฮะ
ทำอะไรเป็น
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสายนี้
อะไร
เขาใส่ดูเยอะ
ทำหลายอย่างไข่เจียวผมก็ทำ
อ่า
ไข่ดาวผมก็ทำ
อ่า
อ่าแล้วไข่
ไข่อะไร
ผัดกะเพรา
อ่ายากขึ้นมาหน่อยละ
กินได้ฮะแต่ว่าเอาจริงหลังๆหลังๆนี้ผมไม่ค่อยทำแล้วเพราะว่าผมเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน
แล้วคอปคอปเปอร์ทำแล้วใครใครใคร
ให้ใครชิม ก็
ตอบไปดี
คนน่าจะรู้นะให้เพื่อนๆกินไงฮะ
แต่ทุกวันนี้เป้ไม่ค่อยทำแล้วเป้เอาข้าวหม้อทอดอย่างเดียว
เขากินอย่างเดียว
ทุกวันนี้เอาเข้าหม้อทอดอย่างเดียวไงง่ายๆ
อ่า
คิวเฟรชนะ
Qfresh
เรามีความแบบว่าแข่งขันกันด้วยเนาะทำเสร็จแล้วกล้าชิมกันหรือเปล่า
เอาจริงก็
เอาจริงๆผมไปชิมแบบ
ผมกล้านะ
ไม่ไหวแล้วผมหิวมาก
เหมือนกัน
เอา
ตอนนั้นยืนยืนยืนอยู่ข้างในเห็นเห็นแบบเทมปุระอยากกิน
อยากกินมากแต่ไม่รู้กินได้ไหม
ใช่
กินได้ดิ
แต่ผมบอกเลยว่าก่อนก่อนลงมานี่ผมซัดแบบว่า
ซัดอะไรครับ
เยอะมาก
ใช่
เยอะมาก
ครับ
ในในห้องพักพี่เขาก็แบบมีเอามาให้พวกผมกินก็กินกันยับเลย
ใช่ใช่ขอบคุณพี่พี่คิวเฟสด้วยครับ
ความสดของ คิวเฟรชวันนี้อาหารอะไรบ้าง
เรียกว่าสดจากทะเลเลยครับพี่แบบถ้าเป็นกุ้งนี่ก็ตกจากแม่น้ำมาเลย ถ้าเป็นถ้าเป็นทูน่าเนี่ยก็ตกจากแบบทะเลมาเลยเหมือนกัน
เพิ่งออกมาจากเบนเลย
ออกมาจากเรียบร้อยเลยใช่ ก็เอาจริงเอาจริงผมบอกเลยว่าเป็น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  product ที่กินง่ายครับเป็นเป็นแบบว่าเราสามารถในวันที่เรายุ่งหรือวันที่เราแบบว่าต้องการแบบว่าทำทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายอร่อยมีประโยชน์
เราแค่แกะซอง เราแค่มีหม้อ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้เลยครับ
ครับ
จบเรียกว่า
ครบจบในซองเดียวครับผม
คือเอาสุดอ่ะ
เดี๋ยวฝากผลิตภัณฑ์ คิวเฟรชให้แฟนๆนะคะมาติดตามชิมค่ะเพราะว่ามีความสดมาก
ได้ครับ
ครับผมก็ขอฝากทูน่าสไลด์นะครับ มี สอง รสชาติ แล้วก็ขอฝากซีรีส์กุ้งทอดด้วยนะครับ มีตั้งแบบตั้งแต่เอ่อกุ้ง
เทมปุระ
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 มีแบบว่า
ทอดมันกุ้ง
ทาทาซอส
ทอดมันกุ้ง
ทาทาซอส
ทอดมันกุ้งกุ้งกรอบแล้วก็กุ้งชีส
อาชากุ้งชีส
ผมกินหมดละอร่อย
ครับผม อร่อยมาก ๆ ครับ
จริง
อ๋อ
เบียสต้องได้ลองครับผม
ครับผม อยากให้ลองครับ
อ่ะ งานของเราเป็นไงบ้างค่ะว่าวันนี้แบบบัตรของเราอย่างไร
อ๋อใช่ใช่เอา
ก็เอาจริงดีดีใจมากที่แบบว่าทุกคนแบบแฟนๆทุกคนให้การสนับสนุนแล้วก็แบบเหมือนกับว่าสนใจอ่างานคอนเสิร์ตครั้งนี้ของพวกเรามากแบบพวกเราแล้วแล้วแบบบัตรโซโซเอาไว้มากพวกเราแบบตกใจแล้วก็ดีใจมากครับผม
เป็นไงบ้างเซอร์ไพรส์ไหมแฟนแบบเราบัตรไวมากห้าจังหวัด
ครับก็ดีใจมากเลยที่แฟนๆแบบว่าสนใจ การเป็นคอนของพวกเราครั้งแรกของเรา
อ่า
ใช่เหมือนกับว่าเราเราไปหา Thailand Tour เหมือนกับว่าเราไปหาแบบว่าเป็นแฟนคลับจากแบบแต่
แต่ละภาค
ใน
แต่ละภาค
ใช่แต่เราเหมือนเราไปหาถึงที่เลย
ใช่แบบไปไปบ้านเขาเราไปนอกนอกนอกมาแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ห้าภาคห้าจังหวัดครับผม
เตรียมความพร้อมอะไรกันยังไงบ้างนะคะ
อ๋อ
อยาก
เดี๋ยวความพร้อมตอนนี้พวกเราก็เริ่มเริ่มซ้อมกันมา
ดูดูเดือด
สักสักสัก
เลือดพล่านนะฮะ
เริ่มเริ่มเอาจริงเริ่มซ้อมมามาสักพักหนึ่งเลย
ใช่ใช่
ก็เหมือนกับว่าช่วงนี้ก็เตรียมเตรียมพร้อมสำหรับอ่าคอนเสิร์ตน้องๆเนี่ยอย่างเดียวเลยครับ
อืมใช่
แฟนๆค่อนข้างจับตาแบบการแสดงของเราโชว์ของเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะขนาดไหน
อ่า
โอ้โห
เพราะมันเป็นเรื่อง
ถ้าบอกมันไม่เซอร์ไพรส์พี่หมายถึงว่า
อ่า
คือมันมีโชว์
เพิ่มเติมอยู่แล้ว
เพิ่มเติมอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าเราเราไม่บอกเลยว่ามันคือโชว์อะไรว่ามันแบบ
มันเป็นเซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์
อ่า
Secret
แต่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 ก็มันมันก็มีโชว์โชว์ที่แบบใหม่ใหม่ขึ้น
Adapt
ให้ทุกคนได้ดูได้
แต่สิ่งที่แบบรอคอยเมื่อไหร่จะถึงมันก็คือ
มงเหรอฮะ
อ่า
มงกุฎมง
ไม่ไม่ใช่ไม่
อ๋อมงมง
วงวง
อะไรครับคุณ
เป็นไงพี่รัน process หรือเปล่า
process ตอนนี้เราถึงไหน
process ถึงไหนแล้วพี่รัน
process ครั้งที่แล้วผมไปเอ่อออกสื่อกับเปอร์ผมบอกว่าเข้าขั้น finalize
ไปโรงงาน
แล้วตอนนี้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 
ตอนเนี้ยเอ่อพี่พี่มีพี่ๆไปเช็คคุณภาพกับเช็คพวกดีไซน์ที่โรงงาน
เช็คบริษัท
นี่คือแบบ
เช็คสี
นี่คือแบบอัปเดตแบบล่าสุดเลย
เอาหนึ่งหรือสามทำนี้
เอาหนึ่งหรือสองหรือสาม
เอาหนึ่งหรือสองหรือสาม
เออพวกเราก็มี
หนึ่งครับพี่
มีการแบบออกความคิดเห็นว่าเราแต่ละคนเนี่ยชอบสีอะไรไปแล้วถึงขั้นนั้นแล้วก็
เอาดำ ดำด้านหรือดำเงา
ดำหมดพี่
อ๋อโอเค
ฮะได้หมดเลยเหรอ แล้วจะเห็นยังไงอ่ะ
ไอ้
ก็นั่นแหละ ก็อยู่ในกระบวนการที่ว่า
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับแล้วก็มีการแบบไป คิว ซี ที่โรงงานด้วยครับตอนนี้
อ๋อ
ซิงเกิลซิงเกิลต่อไปของเราใกล้ออกแล้ว
ครับผม
ใกล้แล้วครับ
ครับผมของวงไม่ใช่วงวงแรกของวง BUS Because of You I Shine ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ก็ผมเชื่อว่า BEUS ทุกคนชอบนะ เหมือนที่คอปเปอร์พูดไปครั้งที่แล้วว่าพวกเรา BUS ทั้งสองคนชอบมากๆครับผม
เพลงเพลง
แล้วก็เพลง
อ้าว
Liar Liar
อะไรเหรอผมนี่ผมนี่เป็นผมนี่เป็นบงผมขอโทษ
แก้ตัวแก้ตัว
เพลงชื่อโกหกนี่พี่รันโกหกเลย
เอ้ยทำไม
เอาอ๋อโกหกเหรอเอาเพลงปล่อยวันพรุ่งนี้ครับ
ไม่ปล่อยแล้ว
เพลงไม่ปล่อยแล้วเหรอ
ไม่ปล่อยแล้วเพราะว่าโกหก
อ่าดีดีอ่า Liar Liar ครับ
Liar เนี่ยเดี๋ยวช่วยๆกันแล้วกัน
ใช่ครับ
ก็นี่นะครับก็เป็นการ comeback สิบสอง คนในรอบกี่เดือนไม่รู้
ประมาณ
หลายเดือนอยู่นะ
เดือนครึ่งอ่ะ
อ่ะหลังจากที่เราไปเปิดประสบการณ์ห้ากับห้ากับเจ็ดมาเฮ้ย five กับเซเว่นมา
คือหมายถึงแบบว่าเราเราเจอความรู้สึกแค่ไหนแค่นั้น เจอแค่น้องชายแล้วเราแบบสามคนมารวมกันเป็นสิบสองคน
ก็รวมกันไป
เป็นแค่
เป็นคนโกหก
เฮ้ย
กลายเป็นคนโกหก
เอ้า
แล้วก็แต่เรื่องจริงคือ สิบเอ็ด กันยานี้เนี่ย
อ่า
จะปล่อยออกมาแล้วนะครับผมเพลงอะไรก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเอาจริงเราซุ่มทำกันนานแล้ว
ใช่ครับ ทุ่มเท
ใช่ใช่
หมายถึงว่า
นานจริง
เราทำกันนานมา
ซุ่มซ้อมอ่ะ
แต่ว่าเราไม่ไม่ได้บอกก็จะได้ปล่อยสักทีพวกเราก็ดีใจ
ใช่
ครับผมก็
ฝาก
ครับ
ให้เธอเลี้ยงดูนะ
สุดท้ายแล้วกันค่ะเดี๋ยวน้องๆแล้วก็ฝากให้ทุกคนติดตามบัสของเราเนาะบัสกันสองคน
ไป
ครับผมก็
เป็นเกียรติ
วันนี้เรามากัน เจ็ด คนนะครับ แต่ BUS Because of You I Shine เป็นเกียรติมากครับทีมเอ่อ BUS Because of You Because of You I Shine นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง คนครับ ก็ฝากวงของพวกเราด้วยนะครับ เรามีอะไรน่าตื่นเต้นให้ติดตาม
เยอะแยะ
เยอะแยะเลยครับในอนาคตอันเร็วนี้
ครับ
ครับผมเพราะขนาดไลฟ์ก็เลยยังซุ่มทำกันมานานเลยตอนนี้เราก็อาจจะ
เอ๊ะ
แล้วก็อาจจะมีเพลงอยู่
ซุ่มทำอะไรบางอย่าง
เฮ้ยพอแล้ว
พอพอพอเราเราอาจจะ
โอเคโอเค
อยู่กับปัจจุบันก่อน
โอเคนั่นแหละ
อาจจะอาจจะอาจจะซุ่มเยอะไปหน่อยช่วงนี้นะ
เออ
ฝากด้วยครับ BUS is back
ครับผมแล้วก็
BUS is back
ครับ Thailand Tour ก็ฝากด้วย
ถ่ายรูปก่อนนะคะเอากล้องนี้ค่ะ ถ่ายถ่ายรูปก่อนนะคะ